สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนักศึกษาวิชาทหารหญิงศศิการพาทีพิเคราะห์
กับผมนักศึกษาวิชาทหารทักคำดี
และกับผมนางสาววิชาทหารชินธรจงเจริญครับ
น้องการครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันครับ
อ๋อ ตอนนี้เราอยู่กันที่วิทยาลัยเทคโนโลยีพายัพและบริหารธุรกิจค่ะ เพราะว่าพวกเราเป็นนักศึกษาวิชาทหารของวิทยาลัยเทคโนโลยีพายัพและบริหารธุรกิจค่ะ ตั้งอยู่ที่ตำบลหนองจอม อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
และวันนี้นะครับเราจะพาทุกท่านมาศึกษาเกี่ยวกับประวัติของตำบลหนองจอมนะครับ ว่ามีความเป็นมาเป็นไปอย่างไรนะครับผม
ตามพวกเรามาเลยนะคะ
ไป อ้าวน้องการทำไมเราต้องมาอยู่หน้าอนุสาวรีย์พระนางจามเทวีด้วย แล้วพระนางจามเทวีมีส่วนเกี่ยวข้องไงกับตำบลหนองจอมครับ
อ๋อ เพราะว่าในอดีตที่ผ่านมา พระนางเจ้าจามเทวี เจ้าผู้ครองเมืองนครลำพูนได้เสด็จมาสรงน้ำในสระแห่งหนึ่งในตำบลหนองจ๊อม เมื่อพระนางได้สรงน้ำเสร็จเป็นที่เรียบร้อย พระนางจึงได้ลืมจ๊อมปักผม ไว้ที่สระน้ำนั้น โดยตามภาษาพื้นเมืองโบราณคำว่าสระหมายถึงหนอง และคำว่าจ๊อมหมายถึงปิ่นปักผมค่ะ
นี่จึงเป็นที่มาของคำว่าหนองจ๊อมครับ
และในวันนี้พวกเราหวังว่าทุกท่านคงได้รับความรู้เกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของหนองจ๊อมมากยิ่งยิ่งขึ้นค่ะ พวกเรามัคคุเทศก์นักศึกษาวิชาทหารของวิทยาลัยเทคโนโลยีพายัพและบริหารธุรกิจ วันนี้พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ